สวัสดีค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรี เกาะติดสถานการณ์ เกาะติดคดีน้องชมพู่กกอก นะคะคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ดีๆแล้วก็ต้องจัดหามาเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมและก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ ป้าศรีก็มาเล่าไปเรื่อยๆนะคะจะมาเล่าว่า อาทิตย์ที่แล้ว กรรมการ ของชามาดี้พีชนะคะกรรมการ ผู้ที่เขาเรียกมีอำนาจนั่นแหละนะคะคุณป้ามาบอกว่า นายชัยพลวิภา ไม่ ได้ขาย ผลิตภัณฑ์ให้เลยไม่ได้เอาไปโปรโมทให้เลยนะคะอาทิตย์ที่แล้วนี่เองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ พอกลับมามีอะไรเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ลุงพลร้องไห้เลยกดไลค์กดแชร์ ให้ศรีทนได้หน่อยค่ะไปฟังกันไปฟังกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ มันก็ มันก็เป็นเรื่องตลกไหม การทำธุรกิจนี่ ถ้าถ้าถ้า ถ้าไม่มีผลประโยชน์อะไรประมาณนั้นมันขึ้นอยู่ที่ผลประโยชน์ไหมโอ้โหวันนี้ ก็มาพูดจาดีเซอร์ไพรส์จ้ะไปฟังกันนะคะ แล้วมาอีกแล้วมาใหม่มาใหม่สวัสดีสวัสดีค่ะนะคะคอนเทนต์ อ่ะเกาะติดสถานการณ์คดีน้องชมพู่บ้านกกอกนะคะบ้านกกอกแต่ในบ้านกกอกนี้มันจะมีหลายหลายประเด็นที่เข้ามานะคะส่วนประเด็นที่ป้าศรีก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเออชามาดี้พริสนะคะเขาก็ ยังไม่ถึงกับฟ้อง นะคะแต่เขารออยู่นะคะเขารอลุงพลป้าแตนนี่ว่าจะขายจะขายจะขายชาได้ เพิ่มอีกไหมเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ลุงพลไม่ได้ทำเรื่องขายเลย นะคะตอนที่มีข่าวหัวร้อน เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะยังไม่ถึงอาทิตย์ทีนี้ มียูทูบเบอร์ก็ไปโพสต์ขายนะคะตอนที่ไลฟ์สดก็ไปโพสต์ลงในเม้นต์ในข้อความในอะไรแบบนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะโอ้โห เอฟ ซี ซื้อกันใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนเพราะ เอฟ ซี รักลุงพลป้าแตน นะคะ ชามาดี้พีซถ้าสมมุติว่าขายได้นะคะถ้าขายได้ก็ลุงพลป้าแตนจะได้ กล่องละสิบบาท แกเป็นพรีเซนเตอร์นะคะในลักษณะของพรีเซนเตอร์อันนี้ ฟังจากปากคณะกรรมการตอนแรกนะคะ ตอนแรกแกบอกว่าให้ไปทำในเพจก็ไม่ทำแกก็เลยมาเอง พอวันนี้นะคะ วันอังคารมาอีก มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขายได้ เพราะ เอฟ ซี ลุงพลสนับสนุนจ้า อ้าวสนับสนุนกันไปสนับสนุนกันไป กินเป็นแบบไหนบ้างรสชาติดีไหมคุณภาพเยี่ยมไหมนะคะก็ยังไม่มีใครทราบก็คง บางคนก็อาจจะสั่งไปให้พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาทางเมืองไทยนะคะส่วนมากแล้วจะเป็น เอฟ ซี ที่ เมืองนอกนะคะสั่งกันเยอะแล้วก็มีโปรโมชั่นมาใหม่จ้าแถมเสื้อจ้าแถมเสื้อ แถมกระบอกน้ำจ้าแถมกระบอกน้ำแต่ สุดยอดมากเลยนะคะโปรโมชั่นนี้จะต้องซื้อห้ากล่อง ขึ้นไป แถมทั้งเสื้อแถมทั้งกระบอกน้ำไม่ต้องเลือกเลยแถมเลยค่ะ ห้ากล่อง ลุงพลจะได้ห้าสิบบาท ไวๆเลยง่ายๆเลยสุดยอดมากโปรโมชั่น โปรโมชั่นสุดยอดมากนักการขายนักการขายนะคะ ก็เป็นผลดีแล้วก็มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จาก คณะกรรมการท่านนี้นะคะแกก็คุณป้านะคะคุณป้าก็มาเซอร์ไพรส์ พูดหลายๆอย่างนะคะตอนนี้มาพูดยินยอมแล้วไม่มีการฟ้องร้องมาดี้พีซมาดี้พีซไม่ฟ้องร้องนายชัยพลวิภาแล้วนะคะ ถ้า ไอ้นั่นคือความเก่านะคะความเก่าไปดูได้เลยเพิ่งสองสามวันไปนี้เองค่ะแกมาออกมาพูดนะนะคะ ยังไม่นานค่ะยังไม่นานวันนี้นะคะวันอังคารออกมาพูดใหม่ไม่ฟ้องร้องนายชัยพลวิภา เพราะ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุน เอฟ ซี รัก นะคะขายได้เกิน หนึ่งหมื่นกล่องปรบมือให้หน่อยลุงพลได้กล่องละสิบบาทตกลงหนึ่งแสนบาทลุงพลรับไป เงินสดสดในซองเลย นะคะ เซอร์ไพรส์ลุงพลป้าแตนไม่ทราบ ลุงพลถึงขนาดน้ำตาเร็ดน้ำตาไหลน้ำตาหลั่งเลยนะคะ จากที่เมื่อก่อนมาหาว่าลุงพลไม่ได้ ไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรเลยจากนั้นมาจากวันที่หัวร้อนมาลุงพลก็ใส่เลยสักข้างหลังค่ะ เป็น background เลยข้างหลังเป็นชาเลยไม่ว่าจะตรงไหนนะคะยูทูบเบอร์ทุกท่านหลายท่านเลยนะคะสนับสนุนขายขายได้จ้า ขายได้ ลุงพลรับไปหนึ่งแสนบาทเย้ เข้าบัญชีไปเข้าบัญชีไปนะคะส่วนเงินบริจาคเงินบริจาคเงินบริจาคจากเมืองนอกนะคะมีการ โทรไลน์โทรกลุ่มโทรอะไรก็ว่าไปนะคะจะช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือ ทนายตั้มนะคะค่าใช้จ่ายของทนายตั้มค่าจ้างนั่นแหละ นะคะ สองวันนี้ก็ปาไปตั้งเท่าไหร่แล้วนะคะทนายตั้มกับคณะน่ะใช่ไหม ก็ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ เอฟ ซี จ่ายให้สุดยอดมากเลยเงินเยอะจังนะ ทุ่มสุดตัวเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าความสุขของบุคคลย่อมทำได้เสมอ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอ่า ชามาดี้พีชนะคะชามาดี้พีชก็ไม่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 เคยนะคะไม่ไม่เคยรู้จักไม่รู้ว่าอย ก็ยังจะไปดูอยู่นะไปดูอยว่าเป็นแบบไหนอยู่นะ ว่าอร่อยไหมอะไรแบบนี้รสชาติเป็นแบบไหน นะคะ ลดความอ้วนได้ด้วยเห็นว่ากระชับรับสัดส่วนอะไรประมาณนั้นอะไรแบบนี้ ป้าศรีก็อยากทดลองอยู่นะคะว่าถ้าเป็นผลดีแล้วแบบว่าจะอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ไม่รับมาไม่ได้รับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะจะรับมาขายออนไลน์จ้า จะรับมาขายออนไลน์ส่วนตัว <laughs> เพราะปกติก็ขายออนไลน์หลายอย่างอยู่เนาะ นะคะก็งั้นก็แหละพูดพูดไปก็ใช่ไหมใช่ไหม ก็นั่นแหละ ที่สำคัญก็คือได้รับเงินไปหนึ่งแสน มาดีพีซไม่ฟ้องร้องนายชัยพลวิภา ก็เท่านั้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะส่วนผลิตภัณฑ์ อื่นๆอื่นๆก็หมายถึงเครื่องฟอกอากาศ อะไรแบบนี้คุณจะขายได้ก็ต้อง เอฟ ซี เป็นคนสนับสนุนนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี นอก เอฟ ซี ใน เอฟ ซี ไหนล่ะคะช่วยสนับสนุนเครื่องฟอกอากาศหน่อยน่าจะได้เยอะอยู่นะเครื่องฟอกอากาศเพราะราคาแพงเนาะเพราะราคาแพงนะคะนะคะอ้าวช่วยสนับสนุนลุงพลหน่อยลุงพลไม่ต้องทำอะไรแล้วรับเงินบริจาคอาจจะช่วยชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นหลายๆเพจ ก็ ลูกของลุงพลทั้งสองคนนะคะมี เอฟ ซี จะรับเลี้ยงดู เอาไปเรียนที่ประเทศ ยู เอส เอ อเมริกา นะคะ จะรับไปเรียน ก็โชคดีไป นะคะ ช่วงน้ำขึ้นน้ำขึ้นให้รีบตัก รีบตักรีบตักค่ะน้ำขึ้นน้ำขึ้นนะคะ ก็มีข่าวมา เล่าให้ฟังค่ะ ครั้งหน้าจะมาเล่าด่วนๆเลยนะคะ น่าจะเป็นอันสั้นเนาะน่าจะเป็นคลิปสั้นๆอันหน้า คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ